สวัสดีครับทุกคนที่กำลังหัดเขียน Node.js นะครับไม่ว่าจะเป็น React เป็น Next เป็น Vue เป็น Nuxt เป็นอะไรก็ตามนะครับเป็น Express เนี่ย ทุกคนเนี่ยอาจจะต้องเจอปัญหาแรกนะครับคือการลง Node.js นะครับว่าลงยังไงนะครับวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการลง Node.js นะครับซึ่ง Node.js เนี่ยมันมีหลายเวอร์ชันนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดเว็บกันก่อนนะครับ ก็ลอง search คำว่า Node.js ดูนะครับ พอเปิด Node.js ขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันเวอร์ชันพวกเนี้ยจริงๆแล้วมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็น LTS เนี่ยเวอร์ชันนี้ก็เปลี่ยนไปอีก หรือว่าเวอร์ชัน current เนี่ยก็อาจจะอัปเดตเปลี่ยนเวอร์ชันใหม่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราจะลงตัวไหนเนี่ยซึ่งการลงอันนี้มันยากนะครับสำหรับใน Mac เนี่ยวิธีการลงเนี่ยมันก็จะมีวิธีการลงแบบใช้ Node Version Manager นะครับ search คำว่า GitHub nvm นะครับ search เสร็จแล้วเนี่ยก็เปิดไปที่ตัวนั้นนะครับ ตัวเนี้ยถ้าเลื่อนลงมาเนี่ยมันจะเขียนว่า Node Version Manager นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยสามารถลงได้ทั้ง Mac แล้วก็ Linux นะครับแต่ลงบน Windows ไม่ได้นะครับ Ubuntu Linux ได้นะครับ วิธีการลงเนี่ยเลื่อนลงมาเนี่ยมันจะเจอ section ที่เรียกว่า install นะครับเราก็จะ copy command นี้นะครับ copy ไว้ก่อน นะครับกลับมาที่คอมของเรานะครับเปิด terminal นะครับใครเปิดไม่เป็นนะครับกด Ctrl Space แล้วพิมพ์คำว่า terminal นะครับ terminal นะครับพอเปิด terminal ขึ้นมาแล้วสิ่งแรกที่เราจะลงกันนะครับก็คือ xcode select --install นะครับ command เนี่ยถ้าใครรันเป็นครั้งแรกนะครับมันจะขึ้น pop up ขึ้นมาตัวหนึ่งให้กดโอเคแล้วใส่ password install นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยลงเคยลงไปแล้วมันจะขึ้น error แบบนี้นะครับเครื่องนี้มันลงไปแล้ว นะครับลงง่ายนะครับกดโอเค install ตามของ Apple ไปเลยนะครับมันเป็น default ของ Apple สำหรับใครที่อยากลงด้วยXcode จริงๆเนี่ยก็ไปเปิด App Store ขึ้นมานะครับเรา search คำว่า Xcode ก็ได้นะครับ แล้วก็ลง Xcode ตัวนี้นะครับซึ่งพอลงตัวเนี้ยมันก็จะกิน hard disk หน่อยหนึ่ง ก็ Xcode มันก็ใหญ่ครับก็ ผมไม่ลงครับเปลืองนะครับ ต่อมานะครับสิ่งที่เราจะทำกันก็คือเราก็จะแปะ command เมื่อสักครู่ที่เราก๊อปมาจากบนเว็บนะครับ command นี้นะครับ copy มาแล้วเราแปะกด enter นะครับมันก็จะลง nvm ลงบนเครื่องให้เรา นะครับลงแป๊บเดียวเสร็จนะครับเร็วมาก เมื่อเราลงเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องตรวจสอบก็คือถ้าเราลองไล่อ่านตรงนี้เขาบอกว่า ในตัวนี้มันต้องมี bash completion นะครับหรือเป็น bash rc นะครับแต่เครื่องเนี้ยMac ตัวใหม่ๆเป็น zshrc นะครับเราก็จะดูนะครับ3บรรทัดนี้ นะครับ4บรรทัดเนี่ย copy ไว้นะครับแล้วเปิดนะครับ nano .zshrc นะครับ ซึ่งปกติแล้วตอนที่เราลง nvm เนี่ยมันจะแปะมาให้นะครับแต่ถ้ามันไม่ได้แปะมาให้เนี่ยเราต้องมา paste เองนะครับก็คือ paste ลงไปตรงๆเลยอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันสังเกตที่เรา copy paste มามันเหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่ มีแปะอยู่แล้วนะครับไม่ต้องแปะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวลบทิ้งเลย เดี๋ยวสับสน ทำเสร็จแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยให้สังเกตตรงนี้ครับ วิธีการออกก็คือกด Ctrl X นะครับ เครื่องหมายเนี่ยยกกำลังตัวนี้มันคือ Ctrl นะครับ กด Ctrl X นะครับ จะถามว่าจะเซฟไหมเซฟก็ใส่ Y นะครับ แล้วก็ ชื่อไฟล์นี้ถูกต้องไหม ถ้าถูกก็กด Enter นะครับ มันจะเซฟแล้วก็ออกมา เปิดออกมาดูนะครับ สอด cat zshrc ออกมาดูได้นะครับ ก็นี่คือ content ของไฟล์นะครับ ชื่อของ zshrc นะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ ให้เรา restart terminal หนึ่งทีนะครับ ปิดทิ้งไปนะครับ แล้วเปิด terminal ใหม่ เมื่อ restart terminal เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะลองใช้ nvm --help ดูนะครับ ก็เห็นว่ามี command ขึ้นมาบอกว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมจะไม่ไปอ่านตรงนี้ให้นะครับ เราก็จะบอกไปเลยว่าใช้อะไรบ้างนะครับ ที่ต้องใช้บ่อยๆ ก็คือ nvm ls remote นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะ list remote ทุกตัวที่มีอยู่list version ทุกตัวที่มีอยู่บน remote server นะครับ ว่าเราลงเวอร์ชันอะไรได้บ้างสังเกตเนี่ยมันก็จะมี6และ7 8 มันก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะบอกด้วยตัวไหนเป็น LTS นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่เราเห็นก็คือ 14 18 เนี่ยเป็นตัว LTS ล่าสุดนะครับบนเว็บ แล้วก็ 16 10 นะครับ 16 10 เป็นตัว current นะครับ เดี๋ยวเราจะลงทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ก็ copy เวอร์ชันมาลงนะครับ nvm install นะครับพิมพ์อย่างนี้เลยนะครับ ง่ายมากครับ ก็คือจะลงเวอร์ชันนี้ ครับลงเสร็จแล้วนะครับ ง่ายมากครับ node -v ดูนะครับ เป็นเวอร์ชันนี้แล้วนะครับ ต่อมาผมลองลงอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ 16 10 นะครับ มันก็ลงแป๊บเดียวเหมือนกันครับ มันก็ไปดาวน์โหลดตัวเนี่ยมาเลย แล้วก็มาลงเครื่องเราเสร็จเรียบร้อย node -v ดูนะครับลงเสร็จแล้วเป็น16 10แล้วแล้ว16ได้14 18 ไปไหนนะครับ เราก็ย้อนกลับไปใช้มันได้นะครับ ก็คือใช้ nvm use นะครับ 14.18.0 นะครับ มันก็จะย้อนกลับไป นะครับแล้วรัน node -v ออกมาดู นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันนั้น แล้วจะรู้ได้ไงว่าในเครื่องเราลงอะไรไว้บ้างนะครับ ก็ run nvm list นะครับ มันก็จะบอกว่าเนี่ยเครื่องเรามีอยู่2เวอร์ชันนะครับ แล้วก็เวอร์ชันปัจจุบันที่ใช้อยู่คือตัวนี้นะครับ มันจะมีคำว่า default อยู่ด้วยนะครับ default ตัวนี้มันชี้ไปที่ 14 18 นะครับ ฉะนั้นถ้าเราเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาเนี่ย เปิดอันนี้คือเปิดแท็บใหม่ละ node -v ดูนะครับ มันจะเป็น 14 18 นะครับ แต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนตัว default ให้เป็น 16 10 เนี่ย ก็ง่ายๆครับ ก็ nvm alias นะครับ default แล้วก็ 16.10.0 นะครับ คราวนี้ nvm ls ออกมาดูนะครับ นี่ตัวนี้มันจะขึ้นเป็น 16 10 0 แล้วตัว default นะครับฉะนั้นถ้าเปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะครับ ลองดู node -v ก็เป็น 16 10 0 นะครับ ง่ายมากเลยนะครับทำให้ในเครื่องคอมหนึ่งเครื่องของเราเนี่ย จะมี Node อีกกี่เวอร์ชันก็ได้นะครับ ฉะนั้นณปัจจุบันเนี่ย สมมติเราลงวันเนี้ย ลงเวอร์ชันนี้ไว้หรือลงเวอร์ชันนี้ไว้เนี่ย ผ่านไปอีก 6 เดือนข้างหน้ามันอาจจะมีเวอร์ชันใหม่มานะครับ เราก็จะมาลงเพิ่ม นะครับ แต่ถ้าเราไปดาวน์โหลดจากเว็บตรงๆอย่างเงี้ยมาดาวน์โหลดลงเครื่องนะครับ เราจะอัปเดตแพ็กเกจทีนึงโปรเจกต์เราก็จะ โปรเจกต์อื่นๆที่เราเขียนไว้มันก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่มี Node เวอร์ชันนั้นๆอยู่ในเครื่องอีกแล้ว นะครับ ใครชอบวิดีโอก็ฝากกด subscribe like share หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ